นี่ค่ะ ยายก็จะตำเครื่องทั้งหมดนะคะ ผักชีพริกไทย ตะไคร้ กระเทียมค่ะ ตำก็ให้ละเอียดเสร็จแล้วก็จะมาปรุงรสด้วย คนอนะคะ ใครมีคนอไก่ คนอหมูก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน แล้วก็คนกันให้ละเอียดนะคะ เข้าเอ่อคนให้เข้ากัน แล้วเราก็หมักเขาไว้ครึ่งชั่วโมงก่อนที่เราจะมาอบนะคะ นี่ค่ะ ยายก็จะเอา ตะไคร้นะคะ ลอง ลอง ปลาไว้ เพราะว่าเวลาเขาสุกเขาก็จะได้หอมนะคะ แล้วเขาก็จะไม่หนังเขาก็จะไม่ติดกับถาดเราด้วยนะคะ นี่ค่ะก็จะลองเข้าไว้ เพื่อความหอม แล้วก็ ในท้องปลายายก็จะมีตะไคร้นะคะ ก็จะใส่ตะไคร้ลงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ ในท้องปลายายยายก็จะยัดมะตะไคร้ลงไปนะคะ แล้วก็ส่วน แล้วก็ส่วนที่เราหมักด้วย เครื่องหมักด้วยนะคะ อันนี้หมักแบบบ้านยายเนาะ เขาบ้านยายเขาเรียกเอียบปลานะคะ เอาไว้กินกับแจว เอาไว้กินกับผัก เอ่อ กินเป็นแป๊ะซะ กินเป็นแบบพันปลานะคะ ได้หมด ใครจะแบบย่างเกลือ ทุกวันนี้ย่างเกลือง่ายค่ะ แต่คราวนี้เราอยู่ต่างแดนนะคะ เราก็ย่างได้ไม่ ไม่สะดวก ยายก็เลยหมักแล้วก็อบไปเลยดีกว่า กินได้ทั้งสองแบบ คือถ้าเราไม่อยากกินแบบกระเจว เราก็มากินกับแบบพันปลาอย่างเงี้ยนะ นี่นะคะ เราก็จะหมักเขาไว้สักแป๊บหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงก็พอแล้วค่ะ แล้วก็เอาเข้าไปอบ นี่ค่ะ ปลายายก็เสร็จแล้วนะคะ ยาย อบเขาแค่ยี่สิบ ยี่สิบห้านาทีเองค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อเขาจะ จะแข็งนะคะ ถ้าเรา อบเขานาน เนื้อเขาจะแข็ง ก็เลยอบแค่ ยี่สิบ นาที ไฟ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ หรือ สี่ร้อย องศา ฟาเรนไฮต์ค่ะ นี่นะคะ ยายก็จะมาแชร์วิธีต้ม ว่าต้มเส้นยังไง เส้นไม่ขาด แล้วก็เส้นสวยนะคะ ซึ่งยายเพิ่งจะได้มาเมื่อไม่นานนี่เอง ว่าลองต้มเขาวิธีนี้สิ เพราะว่าในหลังซองบางซองเขาก็บอกนะคะ นั่นแหละค่ะ มาดูกัน ตั้งน้ำให้เดือด นี่ค่ะ พอน้ำเดือดเราก็จะใส่เส้นเขาเลย พอเขาเดือดอย่างนี้ไปนะคะ เราก็จะ ให้เขาต้มไปประมาณสองนาทีในน้ำเดือดๆอย่างนี้เลยนะคะ ปิดไฟเขาลงแล้วรอให้เขา หยุดไม่รอให้เขาไม่เดือดนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาเขา สิบนาที นี่ค่ะ รอจนความเดือดเขาลดลง เพราะถ้าเราปิดฝาเขาจะพุ่งขึ้นนะคะ เขาจะพุ่ง เขาจะบ้านเราเขาเรียกปูมเนาะ เขาจะเดือดล้นออกมา เห็นไหมคะ เขาก็จะเริ่มลดลงแล้ว จากนั้นเราก็มาปิดฝาเขา ปิดฝาเขาไว้อย่างนี้สักสิบนาทีนะคะ นี่แหละค่ะ ปิดเขาไว้สักสิบนาที แต่ต้องดูเขาก่อนนะคะว่าเขาเอ่อ เขาเดือดพุ่งหรือเปล่า เพราะเราจะได้เปิดฝาเขา รอดูเขาสักหนึ่งนาทีนะคะ จากนั้นเราก็ปล่อยเขาไปเลยสิบนาทีนะคะ ค่ะนี่ค่ะ หลังจากที่ ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาเช็คเส้นเขาดูว่า เส้นเขาอ่ะเป็นยังไง เราพอใจกับเส้นไหม ถ้าไม่พอเราก็เก็บไว้ ก็จะมาชิมเขาดูนะคะ แต่ว่าเขานุ่มดีแล้วค่ะ ถ้าไม่นุ่มก็แช่เข้าไปอีกได้นะคะ คือเก็บเข้าไว้สักนาทีสองนาทีอย่างเงี้ย แต่ว่าสิบนาทียายว่า perfect แล้วนะคะ สำหรับยี่ห้อนี้นะ นี่ค่ะ เส้นเขาก็จะได้แบบ เส้นเขาจะยืดสวยนะคะ ไม่ขาดออกจากกันค่ะ เป็นเส้นขนมจีนยาวสวยนะคะ นี่ค่ะ ยายก็จะมาตำน้ำจิ้มนะคะ ส่วนผสมก็จะมีพริกค่ะ ใส่ตามชอบนะคะ กระเทียม ต้นผักชีนะคะ ยายไม่มีราก ถ้าใครมีรากก็ใช้รากนะ ก็จะมาตำนะคะ ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงค่ะ ไม่ให้เขากระเด็น จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ต้มนะคะ เอาเอาแต่ไข่แดงเขา หนึ่งลูก แล้วก็ถั่วลิสงคั่วค่ะ ใส่ไปตามชอบนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ที่จริงจะใส่น้ำเอ่อน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาว น้ำมะนาวยายใส่ครึ่งซีกนะคะ ตอนนี้สัดส่วนเขากำลังเข้มข้นอยู่นะคะ เราก็จะมาละลายเขาด้วย น้ำซุปค่ะ น้ำขนอนี่ยายใส่ พอดียายทำน้ำเชื่อมไว้นะคะ ยายขอเติมน้ำเชื่อมยายหน่อย เพราะว่ายายชอบรสชาติน้ำเชื่อม เขามีน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลอ้อยนะคะ ผสมกันอยู่ เขาจะได้ความหอมด้วย แต่ถ้าสูตรบ้านยายแท้ๆเขาใส่น้ำตาลทรายค่ะ อ๋อ อีกหน่อยนึงค่ะ นิดนึงค่ะ ยายว่าพอดีละ ผงนัวยายไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่า ในน้ำตาลและในคนอร์เขาก็มีผงชูรสอยู่แล้วค่ะ นี่แหละค่ะยายว่ารสชาติพอดีแล้ว จิ้มเราก็เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ผักชีนะคะ โรยผักชีเขาลงไปหน่อยนึง เพราะยังไงเขาก็มีรากอยู่แล้ว โรยไปเพื่อความสวยงามนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้ว กินไปไทยหลังกับyainangค่ะ วันนี้มากินเมี่ยงปลากับyainangหรือแป๊ะซะปลา ที่บ้านyainangเรียกแป๊ะซะเนาะ ที่ของภาษา ไทยเขาก็จะเรียกเมี่ยงปลา เมี่ยงพันปลานะ เสร็จแล้ว ก็จะมีปลา มีน้ำจิ้ม ขนมจีน กล้วย กล้วยดิบ ขิง หอมแดง สะระแหน่ ผักชี หอมสด แล้วก็สลัด สลัดของyainangเขาก็จะมาเป็นอย่างนี้เลยนะ เป็นกระบะดีดี พอเราล้างเสร็จแล้วก็เทน้ำออก เรายังใช้กระบะเขาได้ วันนี้นางก็ มาแชร์เรื่องการหมักปลาเอียบปลานะคะ บ้านหนังนี้จะเรียกเอียบปลา <laughs> แล้วก็ทำน้ำจิ้ม เอ่อ ต้มเส้นยังไง กะมันแล้วแต่ยี่ห้อนะคะ ไม่ใช่ว่ายี่ห้อ ยี่ห้อ ต่างกันแล้วจะทำเหมือนกันได้ yainang เลยให้ดูยี่ห้อนั้นแหละค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยได้กินขนมจีนแท้ เราจะกินแต่ขนมจีนที่ว่า เป็นเส้นของเวียดนามนะคะ งั้นแหละค่ะ มากินกันเลยคราวนี้ มากินกันเลยนะคะ นานแล้วไม่ได้กิน ที่บ้าน yainang เขาจะกินเป็นเทศกาลได้ปีใหม่เขาถึงกินกัน ตอนที่สมัย yainang เล็กๆอ่ะ ปีใหม่มาเขาก็กินกันอย่างเงี้ย รู้เลยว่าเมนูปีใหม่คืออะไร ไก่ปลาช่อนนึ่ง นี่แหละค่ะ ที่จะได้กิน yainang ชอบอย่างหนึ่งสลัด เขารวมมาให้เลย เราไม่ต้องไปซื้อสลัดเอ่อพันนั้นพันนี้ เขารวมมาให้สามอย่างเลยค่ะ สลัดแบบนี้ สลัดเขียว สลัดม่วง อย่างเวลาเรามาทำสลัดเงี้ย สีเขาก็จะสวย ได้ทั้งสีเขียว สีเขียวแก่เขียวอ่อนเนาะ อืม ดูดิ ก็จะมีหลายสีให้เราได้กิน ปลานี่ยายก็จะเลือกกินแต่กลางๆนะคะ เพราะกินคนเดียว คนอื่นไม่เกี่ยว <laughs> มันดีอย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าเวลากินด้วยกันนี่จะมันกว่า ถึงเวลากินด้วยกันก็ คุยกันไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ายัดเข้าแต่ละคำนี้ก็ เงียบ เงียบกริบกันเลยค่ะ <laughs> ว่าไหม ชอบอย่างหนึ่งสลัด น้ำจิ้มพอดีเลย น้ำจิ้มเนี่ยทำวันต่อวันนะคะ เพราะว่าถั่วเขาอะเวลานั้นแล้วเขาพรุ่งนี้มาก็ไม่อร่อยละ ทำหน่อยๆแล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าทำแล้วก็เอาไว้ในตู้เย็นเงี้ย วันต่อมาไม่อร่อยแล้วค่ะ ยายเคยทำถั่วเขานี่จะแบบเป็นแบบอืดๆขึ้นมา <laughs> เม็ดแบบ กินแล้วไม่ได้อรรถรส ต้องมีอรรถรสได้ยายนะ หุ่นถึงได้เป็นอย่างนี้ <laughs> โอ้ย คิดถึงพี่คิดถึงน้องเด้ ต้องค่อยๆเอาออกเดี๋ยวก้างเขาออกมา เพราะเวลาเราพันแล้วก้างอยู่ในผักเนี่ยเรากินเข้าไปเอาออกยากนะคะ กระบะนี้สิบหกคน แปดสิบบาท ถ้าบ้านเราซื้อได้ทั้งสวน ที่ยายบอกนะคะ หมูแพ็คหนึ่งอ่ะยี่สิบ ผักได้แค่นี้แหละ ไม่ถึงกิโล ก็เกือบยี่สิบเหมือนกัน คนที่นี่เขาถึงแบบเลือกกินเนื้อสัตว์มากกว่าผักไงคะ เพราะเขาปลูกไม่ได้ พอเราคนไทยกินผักมาอยู่ที่นี่เลยแบบ บางคนก็น้ำหนักขึ้น เพราะว่า เออ ประหยัดเงิน ไม่ต้องกินผักพอเท่าที่มีอะไรเงี้ย คือเราจะไปหาผักอุดมสมบูรณ์มากินแบบบ้านเราเนี้ย ราคาก็ไม่ต่ำกว่าพันแล้วค่ะ พันบาทอะนะ ก็เลยแบบ กินผักที่แบบ อย่าง radish อย่างเอ่อแตง อย่างแครอทเงี้ยจะมีติดบ้านไว้ตลอดค่ะ เพราะว่าเขาราคาถูก สาวๆคนไหนกลัวอ้วนก็กินแต่ผักกับปลานะคะ ขนมจีนก็ไม่ต้องไปกินเขา น้ำจิ้มกินไปก็เริ่มมีรสมีชาติแล้วค่ะ ว่าเผ็ด เราก็จะ พยายามพันเขาไว้ให้แบบ แน่นๆหน่อย เพราะเวลาเขาเข้าปากเนี่ยเขาเดี๋ยวเขาจะบานออก <laughs> แล้วก็จะหกหมดเลยคราวเนี้ย อร่อยเลย กินอีกหน่อย นี่แหละค่ะพอหอมปากหอมคอเนาะเจอกันใหม่ค่ะร่ำรวยทุกคน